ที่ได้มาติดตามข่าวข่าวในพื้นที่กันต่อที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ เห็นว่าเกิดเหตุสลดค่ะลังพบหญิงเนี่ยนอนเสียชีวิตคาบ้านพักนะคะ เหตุจากม้าที่เลี้ยงไว้เนี่ยเห็นว่าครบนั่นเองนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
พันตำรวจตรีนิวัฒน์ทิมเกตสารวัตรสอบสวนสภ.ทะลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะ เกิดเหตุสุนัขกัดหัวหมากัดเจ้าของเสียชีวิตนะคะ ภายในบ้านเลขที่ หกสิบหก หมู่สาม ตำบลป่าโคลก อำเภอทะลางค่ะจึงนำตำรวจกู้ภัยนะคะรุดเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบเป็นบ้านเดียวชั้นเดียวค่ะรั้วรอบครอบชิดมีพื้นที่ไล่ราย
อืม
เจ้าหน้าที่โรงเรียกคนในบ้าน มีคนงานเดินมาเปิดประตู ภายหลังก็ ทราบภายหลังนะคะว่าคนงานดังกล่าวเนี่ยเป็นคนที่โทรแจ้งตำรวจค่ะ
แล้วก็ได้พบสุนัขเพศผู้นะคะลังอานสีน้ำตาลค่ะ ก็นอนอยู่หน้าบ้านนะคะ ตรวจสอบภายในห้องในก็พบร่างของหญิงสาวทราบชื่อก็คือนางสาวสินรัตน์ละอองพานิชคุณ อายุ สามสิบแปด ปี นอนจมกองเลือดอยู่บนที่นอนนะคะ สภาพศพเนี่ยก็สวมชุดนอนสีฟ้า มีบาดแผลไข่รอยเคี้ยวของสุนัขเนี่ยค่ะ ตามร่างกายหลายจุดภายในบ้านเนี่ยก็ไม่พบร่องรอยการต่อโซ่หรือว่าหรือขนทรัพย์สินนะคะ
อืม
แพทย์โรงพยาบาลทะลางและก็ร้อยเวรค่ะ ก็ได้รวมกันชันสูตรศพก่อนจะส่งศพไปยังโรงพยาบาลทะลาง เพื่อให้แพทย์เนี่ยชันสูตรหาสาเหตุการตายที่แน่ชัดค่ะ
จากการสอบถามคนงานที่เป็นคนโทรแจ้งตำรวจทราบว่าก่อนเกิดเหตุได้แวะไปที่บ้านของนายจางซึ่งเป็นพี่ชายของผู้ตาย เนื่องจากพี่ชายโทรศัพท์ติดต่อผู้ตายไม่ได้ค่ะ พอมาถึงที่ก็พบว่าผู้ตายนอนจมกองเลือดอยู่ภายในบ้านแล้ว ก็เลยแคบโทรแจ้งตำรวจ แล้วก็พี่ชายของผู้ตายว่าผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตแล้ว เบื้องต้นคาดว่าอาจจะถูกม้าที่เลี้ยงไว้ในราคากัดจนเสียชีวิตนะคะเพราะว่าผู้ตุผู้ตายเนี่ยป่วยเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
จึงไม่สามารถป้องกันตัวเองหรือว่าต่อสู้กับม้าได้นะคะ
อืม
ทางนี้ตำรวจจะสอบสวนแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นี่ลองเลยนะคะตัวแค่นี้นี่นะอืม
อืมเป็นการขาดการนะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอผลชันสูตรอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าสาเหตุการตายเนี่ยเป็นพันผือนะคะ
อืม
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ใช่ค่ะพี่โอ